จ้า กินหอยได้จ้ะ แซ่บแซ่บ นี่จ้ะ หอยนาได้จ้ะ
หอยนานะคะ
ไหน อ่ะกินดูนะ
แม่น่ะกินนะหนูกินไม่เป็น
ทางนี้นะ นี่น้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ อืม
แม่แซ่บเหรอแม่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บเหรอ
อืมอร่อยมาก
แม่ออกแม่ออก วันนี้เราจะมากินหอยนะคะ
อ่า
แม่จ๋า
อ่ะกิน อืมเอาเอาให้
อาแม่
อืมอันนี้ไม่มีแล้ว
เหนียว
ใส่น้ำจิ้มไหม
ไม่ใส่อะแม่
อืม
ไม่อยากใส่
งูมีไข่ด้วย
เอามาของหนู แย่ มี
อ่ะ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 
ไอ้เหี้ย
อืมอร่อยไหม
อร่อย
อืมอร่อยมากค่ะ
แม่หนูไม่เคยกินเลยอะแม่
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ มันจะมากินอะไรนี่ กินหอยนานะจ๊ะอร่อยอร่อย
อืม
เอาขายทำไมเนี่ย
แล้วแม่ก็กินไก่มาฟรีกินไม่เป็น
<laughs> วางไว้ตรงนี้
สวัสดีค่ะเรามากิน อันนี้นะคะทุกคน
<laughs>
เราจะกินให้หมดถ้วยเลยนะคะ
โอเค กินหมดถ้วยเลยเหรอ กินได้เหรอ มีฟันเหรอ
มีฟันค่ะ
หืม อร่อยมากเลย <laughs>
วันนี้จะกินให้ดูนะคะ
อืม
นี่นะคะหอยนี่แหละค่ะ ผู้ชม
อืม
นำกินแล้วก็จะอร่อยอร่อย
อืมอร่อยเลยเหรอ
จังอร่อยเลยนะคะ
อืม
แม่เก็บเปลือกมันได้แต่ทำไมแม่ไม่กิน
บ้าบอกใครจะกินเปลือกมัน
มันกินได้ ปุ๊
อืมอร่อยจังเลยอืม
วันนี้เราจะมาจิ้มข้าง จิ้มข้างในหน่อยไม่ได้บ่
ไม่ได้
วันนี้เราจะมาทำจิ้มนะคะทุกคน
<laughs>
แม่
อย่าแย่งสิ
แม่หนูจ้างหนูอยากแย่งหนูอยากจ้างหนูพี่ป้า วันนี้เราจะมากินหอยโชบูนะคะทุกคน
โดนโดนแย่งไม้แล้วค่ะ
ไม่ใช่แล้วนะคะไม่ใช่ใช้ค่ะ
อืม อร่อย ไปแล้วพอแล้วมั้งบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไปชมพรุ่งนี้นะคะทุกคน
อืม
บ๊ายบาย